ก็ใครที่ต้องการตัวใหญ่นะครับ เสียงดังตอบสนองความถี่ได้กว้างๆ ก็แนะนำตัวนี้เลยครับ สวัสดีครับ ผมนัท Audiocity ครับสำหรับวันนี้ครับ ผมมาอยู่กับลำโพงแบรนด์ BIK อีกแล้ว รุ่นนี้ครับ เป็นรุ่น USK สิบห้า วี ก็เป็นชุดเครื่องเสียงแบบลากจูง ขนาด สิบห้า นิ้วนะครับ ตัวนี้จะขนาด สิบห้า นิ้ว มาพร้อมไมค์ลอยคลื่น VHF นะครับ แล้วก็รองรับบลูทูธแล้วก็มีแบตเตอรี่ในตัว ก็คือตัวนี้ครับ เป็นรุ่นใหญ่สุดในรุ่นของ USK เขานะครับ ถัดจากตัว สิบ นิ้วแล้วก็ สิบสอง นิ้วขึ้นมาก็เป็นตัวนี้เป็นขนาด สิบห้า นิ้วครับ ก็ใครที่ต้องการตัวใหญ่นะครับ เสียงดังตอบสนองความถี่ได้กว้างๆ ก็แนะนำตัวนี้เลยครับ แต่น้ำหนักเขาก็จะมากขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ น้ำหนักก็จะอยู่ที่ ยี่สิบ กิโลกรัมครับ ของแถมนะครับสำหรับรุ่นนี้ครับก็ให้มาเหมือนกันก็คือเป็นไมค์หนึ่งคู่นะครับ เป็นไมค์ลอยคลื่น VHF นะครับ แล้วเขาก็จะมี holder ให้เราด้วยนะครับ ไว้สำหรับใช้งานกับขาตั้งนะครับ แล้วก็ให้ถ่านไว้ด้วยนะครับ สี่ ก้อนไว้ใช้กับไมค์นะครับ สุดท้ายก็จะเป็นรีโมทคอนโทรลครับ ไว้สำหรับควบคุมระยะไกลครับ มาดูด้านหน้าครับ เหมือนลำโพงทั่วไปเลยนะครับ มีดอกเสียงแหลมเสียงต่ำ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยมีที่จับแบบปรับระดับได้นะครับ แล้วก็ล้อลากอยู่ข้างล่างตรงด้านหลังนี้นะครับเพื่อความสะดวกสบายในการเคลื่อนย้ายนะครับ แล้วก็ด้านข้างนี้จะมี handle อีกที่หนึ่งนะครับ ไว้ยกจับได้เหมือนกันครับ ส่วนด้านหลังนะครับจะมีปุ่มควบคุมแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่ามีอะไรบ้างครับ สำหรับด้านหลังครับจะมีช่องสำหรับ SD card แล้วก็ USB นะครับ อันนี้รองรับไว้ให้เราด้วยตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีหน้าจอแสดงผลให้เราด้วยครับ ตรงนี้ก็เป็นปุ่มควบคุมต่างๆนะครับ ก็คือปุ่มแรกเนี่ยจะเป็นโหมด สามารถเลือกโหมดได้ว่าจะให้เป็นโหมด Bluetooth หรือว่าเป็นโหมดวิทยุ FM นะครับ แล้วก็จะมีการควบคุมการเล่นเพลง แล้วก็ Record แล้วก็ปุ่ม Play แล้วก็ปุ่ม Pause นะครับ ถัดลงมาครับบรรทัดนี้ครับจะมีปุ่มสำหรับปรับไมค์ volume อันนี้สำหรับปรับไมค์สายที่นำมา Input เพิ่มเติม สามารถปรับ Echo ได้ด้วยที่ปุ่มนี้ แล้วก็เป็น EQ ของลำโพง Treble กับ Bass นะครับ แล้วก็ปุ่มนี้จะเป็น volume ของลำโพงครับ เป็น master แล้วก็จะมีปุ่มตรงนี้ด้วยนะครับ ปุ่ม Talk Over นะครับ ไปใช้เวลาที่มีเสียงพูดเข้าไปนะครับ เสียงเพลงก็จะ drop ลงให้เรานะครับสำหรับส่วนนี้ครับ จะเป็นส่วนของไมค์ลอยของเรา เวลาเราจะใช้งานไมค์ลอยเนี่ยเราก็เปิดสวิตช์ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ปรับ volume แยกได้เลยครับ ตรงทั้งสองด้านตรงนี้ครับ ก็จะมีเสาสัญญาณไว้ให้เราด้วยครับ สามารถยืดออกมาได้ เวลาใช้งานไมค์ลอย ถัดลงมาด้านล่างครับจะเป็นไมค์ input นะครับให้เรา สอง อัน ตรงนี้ก็คือสามารถเสียบไมค์สายเพิ่มได้ หรือเสียบกีตาร์เพิ่มก็ได้ แล้วก็เป็น iPod หรือ MP3 Input ครับ เป็นขนาด สามจุดห้า พวกเครื่องเล่นต่างๆนะครับนำสายมาเสียบตรงนี้ได้เลย แล้วก็จะมี Line In เป็น RCA ให้เราด้วยขาวแดงนะครับ ตรงนี้ RCA อีกคู่หนึ่งก็จะเป็น Mix Out ครับ ก็ไว้ส่งสัญญาณออกไปได้นะครับ ส่วนตรงนี้ครับจะมีช่องสำหรับเสียบสาย DC นะครับ ก็จะมีสถานะไฟให้เราด้วยนะครับ เวลาเราชาร์จไฟ แล้วก็ตรงนี้เป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องครับ แล้วก็สุดท้ายครับช่องตรงนี้ครับจะเป็นช่องสำหรับเสียบสาย power นะครับ เวลาใช้งานแล้วก็นำมาเสียบตรงนี้ได้เลยครับ ก็จะเป็นการชาร์จลำโพงไปด้วยครับ
If I'm honest, I'll just make you cry. And I don't wanna fight with you. I would rather lie to you. I promise now's not the right Time. Yeah, I don't wanna fight with you. I would rather lie to you. I would rather lie. I, I would rather lie. I don't wanna fight. I, I would rather lie to you. If I'm honest, I'll just make you cry. Yeah, I don't wanna fight with you. I would rather lie to you.
ก็ใครนะครับที่ต้องการลำโพงตัวหนึ่งเนี่ยที่พกพาได้เสียงดังๆ ไปใช้ในงานต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นงานอีเวนต์หรืองานออกบูธนะครับก็ใช้ตัวนี้ได้เลยครับก็ใครที่สนใจนะครับสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ด้านล่างตอนนี้นะครับเพื่อเข้ามาสั่งซื้อกับทางเรานะครับสามารถอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Audiocity ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ได้เลยนะครับส่วนใครที่ถูกใจคลิปนี้ครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับผมต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ